สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อนะคะ แอดหวานดูรวดๆเลยค่ะ สี่ตอนสนุกมากเลยนะคะ แต่ถามว่าเหมือนในนวนิยายต้นฉบับไหมบอกเลยว่าเพื่อนๆวางวางนิยายเอาไว้ไกลๆก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียอรรถรสในการดู เพราะว่าบทละครเองมันก็มีความเขาเรียกว่ามีความใส่ดราม่าแล้วก็รายละเอียดต่างๆเข้าไป ซึ่งมันแตกต่างจากในนวนิยายต้นฉบับ แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกดีนะคะ แล้วก็ดารานักแสดงเขาก็มีฝีมือกันจริงๆ โอ้โห ไปเจอองค์รัชทายาทเข้านี่โรคจิตใช่ไหมไอ้คนนี้โรคจิต <laughs> มันมันร้ายแล้วก็มันดูเลวนะคะ รัชทายาทบอกเลยค่ะสำหรับส่วนของตอนที่ หนึ่งถึงสี่ แอดหวานได้เล่าไฮไลท์ที่มีตัวอย่างออกมาให้เพื่อนๆฟังไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เนาะมิถุนายนสำหรับวันนี้เรามาต่อไฮไลท์ตอนที่ ห้าถึงแปด กันนะคะ ของลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อเนี่ยแหละค่ะก็พระเอกกับนางเอกนั้นในเวอร์ชันละครนะก็เป็นอันว่านางเอกของพวกเรานะคะ ก็มาขอพระเอกที่แบบเออคือขอแต่งเข้าไปในจวนของพระเอก ซึ่งพระเอกเนาะในเวอร์ชันละครก็แหมไม่อยากได้นางเอกของพวกเราค่ะ โอ้โหนะคะ จุดนี้คอนเซปต์ในนิยายหายไปเลยเพื่อนๆอืมไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ทีนี้พอเข้ามาแล้วก็เข้าใจได้ว่าคือพระเอกก็ต้องไม่ไว้ใจนางเอกอยู่แล้ว ว่าจะต้องมีแผนการร้ายอะไรหรือเปล่านะคะ ดังนั้นพระเอกก็เลยประมาณว่าเดี๋ยวถ้าฆ่าได้ก็ฆ่าไปเลยละกัน คือจริงๆตั้งแต่ตอนแรกพระเอกก็กะว่าเดี๋ยวจะใส่ร้ายนางเอกนี่แหละให้เป็นนักฆ่าก็คือคือถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่านางเอกนั้นเป็นองค์หญิงเนาะที่มาจากอีกอีกแคว้นหนึ่งอีกที่หนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าเจ้าอะโชคร้ายที่มาเจอข้าเจ้าก็เป็นนักฆ่าไปแล้วกันจุดจบของนักฆ่าก็คือต้องตายพระเอกก็บีบใหญ่เลยบีบคอบีบคอบีบคอนะคะซึ่งตรรกะตรงนี้ในละครก็ไม่เนียนเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยตัวของไอ้คนใช้อ่ะชิงไทนะคะ มาเจอนางเอกได้ยังไงมาเจอแบบมาแยกตัวพระเอกออกจากขณะที่กำลังบีบคอนางเอกที่อยู่ในในซ่องอ่ะค่ะเพื่อนๆอยู่ในหอคณิกาอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะคะ แล้วนางไม่ได้มาคนเดียว ชิงไทตามหลังมาด้วยท่านอ๋องหนานอีกทีหนึ่งนะคะ อูมู่เสียเออมาอีกมาอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ พระรอง ซึ่งก็หน้าตาดีนะ เอาจริงๆนะคะ ก็สำหรับในตอนแรกนั้นก็อ่ะผ่านไปไม่เป็นไรนะคะ หลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆ แล้วก็เปิดฉาก อู้แต่แล้วใส่บทบาทให้นางเอกของเรา มีความน่าสงสาร เออในละครสงสารนางเอกมากเลยนะคะ แล้วก็ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็กลายเป็นว่านางเอกของพวกเราได้มีพิษในร่างกายไปซะแล้วนะคะ จริงๆแล้วพิษนี่จริงๆมันต้องกอกทางน้องชายด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่าใหญ่ฮองเฮานั้นมันก็ร้ายมากเลยนะคะ ก็วางยาน้องชายนางเอกมาเรื่อยๆเช่นเดียวกัน แต่ว่าในส่วนของเวอร์ชันละครก็เอามาให้ ทางด้านนางเอกของพวกเรามียาพิษด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าในเวอร์ชันละครนั้นจะเปลี่ยนจุดจบของตัวละครหลายตัวเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันจะน่าจะแตกต่างจากในนวนิยายต้นฉบับ แต่ก็ขอให้เป็นจบดีแล้วกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตัวอย่างต่อเนื่องตอนที่ ห้าถึงแปด นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ ก็พวกเขาแต่งงานกันแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่ หนึ่งถึงสี่ เรียบร้อย แต่งงานกันเรียบร้อย แต่ไม่ได้กันนะเพื่อนๆยังไม่ได้กันนะคะ ในเวอร์ชันละครยังไม่ได้กันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปแบบว่าเออรอว่าพวกเขาจะอุ่นเตียงกันใน episode ไหนนะคะ ทีนี้ในตัวในตัวของไฮไลท์นะคะ ก็คือเถาหัวนั้นนะคะ ก็พูดถึงสถานะของความรักค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็บอกทางด้านพระเอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องอินนะคะ กับบทละครมากอะไรประมาณนี้ ส่วนใจเย่นั้นก็กล่าวว่าเนี่ยหากเจ้าต้องการจะแสดงอะไรเนี่ย เจ้าก็ทำไปอย่างเต็มที่เลยนะ เนื่องจากเรื่องของไอ้ความลงความรักเนี่ยไม่มีหรอก แต่ว่าเอาเป็นว่าเจียงเอ่อเจียงเหนียงจื่อนะคะ เรียกเรียกแม่นางเจียงหรือว่าเรียกเป็นอเหนียงอ่ะเป็นอนุแต่งมาเป็นอนุ ก็บอกว่าเจ้าอ่ะก็จะต้องเป็นคนที่แบบที่แบบเออทำให้ข้าโปรดปรานที่สุดเลยในจวนนี้อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีสิ่งเช่นนี้มากมายในอนาคตเดี๋ยวก็ค่อยๆชินไปเอง คือพระเอกก็บางทีก็จัดหาพวกอาหารดีๆเนาะจัดของขวัญโน่นนี่มาให้กับเจียงเถาหัวของพวกเราเหมือนกัน แต่ว่าแต่ว่าในตอนแรกนี้ไม่ได้ให้เพราะความเสน่หานะเพื่อนๆ ให้เพราะว่าใช้นางเอกเป็นหมากทำงานโน่นนี่นะคะ แล้วถ้านางเอกทำสำเร็จหรืออะไรเงี้ยก็มีการเอาอกเอาใจบ้างเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็เป็นฉากคนรับใช้ก็เตือนทันทีนะคะ ที่เข้าประตูมาโอ้ไม่นะ ก็บอกว่าเออคุณหญิงคนโตอ่ะคุณหญิงใหญ่นั้นกลับมาเรียบร้อยแล้วเฉินใจเซินใจเย่เองก็ขอให้เจียงเถาหัวนะคะ แสดงละครให้จบนะคะ เพราะมันมีเรื่องราวที่มีคนที่จะเอาภาพภาพหนึ่งมาให้พระเอกของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ โดนฆ่าตาย โดยที่ใหญ่ที่เป็นฮูหยินน่ะ เออ ใหญ่ที่เป็นฮูหยินใหญ่ใหญ่เมิ่งเจินเจินนะคะ เป็นผู้ที่ก่อความยุ่งยากขึ้น โอ้โห ในบทละครก็มาตั้งแต่ตอนแรกเลยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พระเอกของพวกเราเนี่ยก็แบบ อืม ก็ใช้งานนางเอกของพวกเราว่าจะเล่นละครแล้วก็เล่นไปให้สุดๆ ส่วนนางเอกของพวกเราก็ยินดีที่จะต้องเล่นละคร เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาชีวิตให้รอดก่อนนั่นเองค่ะ นางเอกของพวกเราจะต้องสืบข่าว ต้องเป็นสายลับให้ยายฮองเฮา เพราะว่าตัวเองก็โดนพิษอะไรอยู่ด้วย แล้วก็เป็นห่วงน้องชายที่อยู่ทางด้านเป่ยหยวนด้วยนะคะ บอกแล้วในบทละครนางเอกเราน่าสงสารมากเลยค่ะ แล้วก็พระเอกเนาะ เวลาที่จะพานางเอกของพวกเราไปเสี่ยงอันตรายก็ไม่ได้บอกนางก่อนด้วยนะคะ สงสารนางเอกมากเลย ในฉากที่พาไปเจอกับไอ้เจ้าองค์รัชทายาท สุดๆเลยนะคะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นในช่วงเวลามงคลนะคะ เซินใจเย่แล้วก็เจียงเถาหัวเนี่ยก็ได้ดำเนินการจัดงานแต่งงานของพวกเขาขึ้นมา ทีนี้เมื่อเห็นเจ้าสาวค่ะ ทุกคนต่างก็ตะลึงนะคะ ว่าองค์หญิงแห่งเป่ยหยวนท่านนี้ช่างงดงามเหลือเกินนั่นเองนะคะ เจียงเถาหัวนั้นก็เรียกได้ว่า เอ่อเรียกได้ว่าได้รับเอ่อเหมือนคือต่อหน้าต่อหน้าก็เหมือนเซินใจเย่นั้นก็แบบทำดีกับนางให้โน่นนี่นั่นแต่ว่าพออยู่ใกล้ๆกันก็จะกระซิบนะคะตำหนิเจียงเถาหัวของพวกเราอยู่เสมอแล้วก็นางเอกของพวกเราเองเนาะก็พยายามที่จะประกาศให้โลกรู้แล้วกันว่าท่านเสนาบดีเซินใจเย่เนี่ยก็คือแบบเออมีมีความรู้สึกให้กับนางคือนางต้องอยู่ให้ได้อะไรเงี้ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะนางเองก็บอกว่าสิ่งที่นางทำเนี่ยมันเรียกว่าเราอะต่างให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะคะส่วนพระเอกของพวกเราก็โกรธมากค่ะก็อีกแล้วยื่นมือไปบีบคอนะคะเจียงเถาหัวแล้วก็ถามว่าเจ้าอะเสียสติจากการแสดงในช่วงนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยแสดงแสดงมากจนอินเกินไปหรือเปล่านะคะเขานั้นก็ไม่สามารถจะบอกได้จริงๆในตอนนี้ว่าเจียงเถาหัวนั้นนะคะหวังดีหรือหวังร้ายกับเขากันแน่ค่ะเขาก็ทดสอบไปเรื่อยๆนะคะก็วิธีทดสอบของพระเอกก็ตึงๆนะคะก็อย่างในตอนฉากที่โดนบีบคอตรงนี้นางเอกของเราก็ดิ้นรนอย่างหนักอีกแล้วแล้วก็รีบประมาณว่าค่อยๆพูดว่าเนี่ยถ้าหากข้าตายนะท่านน่ะท่านนายกรัฐมนตรีเซินก็ไม่มีวันได้ภาพนั้นหรอกนะอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้เซินใจเย่ก็อยากได้ภาพไงเออก็ปล่อยมือแล้วก็กระซิบนะคะพูดเบาๆที่ข้างหูเจียงเถาหัวว่าให้เจ้าลองนึกถึงเฉียหรันในหลุมศพมู่สีอะไรเงี้ยนะคะคนที่ฆ่าเขายังคงอยู่ในคฤหาสน์นี้แหละก็คือขู่ ขู่นางเอกของพวกเราว่าถ้าเจ้าอะนะไม่ดีกับข้าไม่บอกข้ามาในสิ่งที่ข้าต้องการยังไงยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปล่อยให้ฆาตกรที่ฆ่าเชี่ยหลานนั่นนะมาฆ่าเจียงเถาหัวอย่างง่ายๆจะไม่ปกป้องค่ะนางเอกของพวกเราก็อีกแหละเนาะก็ต้องการการปกป้องเดี๋ยวไม่มีชีวิตอยู่นะคะก็ต้องร่วมมือกับพระเอกของพวกเราอยู่ดีค่ะจากนั้นนะคะคนรับใช้นะคะที่อยู่ที่เจิ้งฉุนค่ะก็มารายงานคือในเรือนของพระเอกนะคะในคฤหาสน์ตระกูลเซินก็จะมีเรือนชื่อนั้นชื่อนี้ทีนี้ก็มีเรือนที่ชื่อว่าเจิ้งฉุนนั่นแหละก็มารายงานชิงไทนะคะมารายงานว่ามารายงานว่าชิงไทเริ่มเข้าออกนะคะทางบ่อนการพนันเยอะเลยแล้วก็ไปเหมือนกับไปธนาคารร้านแลกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ ทางพระเอกของเราให้คนคอยตามนางเอกคือคอยคอยดูการเคลื่อนไหวของทางเจียงเถาหัวของพวกเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยเออตามไปก็เห็นว่าชิงไทเข้าออกร้านแลกเงินเยอะมากแล้วก็เหมือนมองหาค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะนี้สนใจเย่ก็ระแวงอีกละอืมเขาก็รู้สึกว่าเคลื่อนไหวทำอะไรนะแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยนะคะสำหรับเจียงเถาหัวนะคะเอาละค่ะต่อมาเจียงเถาหัวนั้นก็ได้ข่าวได้ยินมาว่ามีนักพนันกำลังเล่นหมากรุกอยู่นะคะแล้วก็เจ้าของบ่อนการพนันที่ที่ว่าเนี่ยค่ะก็คือที่นางไปสืบอยู่เนี่ยก็คือรัชทายาทในปัจจุบันนี้เองนะคะจากนั้นเซินใจเย่ก็กล่าวว่าหากมีหญิงสาวคนใด ที่จะมาสร้างปัญหานะคะให้กับให้กับดินแดนนี้ให้กับทางด้านขององค์รัชทายาทได้เนี่ยนางก็จะสามารถดึงดูดความสนใจของทุกคนอย่างแน่นอนแล้วก็เขาก็ใช้โอกาสนี้ไปที่ห้องนิรภัยเงินเพื่อไปค้นหาของนู่นนี่นะคะไปดูว่ามีอะไรอยู่บ้างค่ะซึ่งห้องไอ้ลับนั่นน่ะเรียกว่าห้องนิรภัยห้องลับนั้นเต็มไปด้วยกับดักเลยนะคะเพื่อนๆสนใจเย่ก็ต้องการเวลาในการสำรวจค่ะส่วนเจียงเถาหัวก็จงใจถ่วงเวลาอยู่ในบ่อนการพนันนะคะโดยคิดว่าถ้านางแพ้เนี่ยนางจะต้องสูญเสียทุกอย่างแน่ๆนางก็สู้เต็มที่ค่ะทีนี้เมื่อเห็นลวดลายบนแขนนะคะของผู้หญิงทางด้านของรัชทายาทก็จำหญิงสาวที่เล่นการพนันกับเขาเมื่อวานนี้ได้ค่ะจึงรีบไปหาคนคนหนึ่งแล้วบอกว่าให้จับคนร้ายและถ้าไม่ได้มีใครได้รับอนุญาตให้ไปรบกวนเขานะทีนี้นะคะเจียงเถาหัวของพวกเราก็มาค่ะเดินมาก็เลยถูกคว้าแขนมาเพื่อตรวจสอบดูว่ามีรอยหรือเปล่านะคะเจียงเถาหัวของพวกเราก็แบบสู้เต็มที่เลยแต่ว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะก็ต่อเจอกันแบบองค์รัชทายาทตัวตัวแหม่รอดมาได้นะคะทางด้านของเซินใจเย่บ้างนะคะได้รับรายงานว่ารัชทายาทกำลังเล็งเป้านะคะไปที่ทางด้านนางเอกของพวกเราค่ะดังนั้นเนี่ยเซินใจเย่นะคะก็เลยไปได้พบได้พบกับรัชทายาทรัชทายาทก็ยืนยันว่าเอ้ยคนที่เล่นการพนันกับเขาวันนั้นน่ะต้องเป็นเนี่ยแหละเจียงเถาหัวแน่ๆเลยนะคะจากนั้นนะคะก็มี มีคนไล่ล่านางเอกของพวกเราอีกแล้วเพื่อนๆก็แน่นอนนะคะก็ต้องมีคนขอให้คือขอความช่วยเหลือไปจากทางด้านของรัชทายาทได้ไล่ตามออกไปนอกเมืองนะคะบอกว่าเออมีมีจิตใจไว้ที่จะไปช่วยนะคะองค์หญิงเจียงเถาหัวบ้างไหมแต่ว่าอย่างไรก็ตามเถาหัวก็ไม่ไว้วางใจใครเลยค่ะขบวนที่แบบไล่มานางเอกก็ไม่รู้ว่าตกลงจะมาฆ่านางหรือว่าจะมาช่วยนางกันแน่นางก็หนีก่อนเลยนะคะแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในป่าก็เห็นผู้ไล่ตามจำนวนมากกำลังแบบมาทางนี้แล้วค่ะนางก็คิดว่านางวิ่งมาไกลแล้วนะคะแต่ว่าทำไมพวกนั้นก็ยังวิ่งตามมาอีกนะคะก็ดูเหมือนว่ารัชทายาทนั้นจะไม่ปล่อยนางให้มีชีวิตรอดแน่ๆค่ะทีนี้เมื่อได้ยินนะคะผู้ที่ไล่ล่าตามมาเนี่ยก็บอกว่านี่นี่รอยเท้าอยู่ที่นี่เจียงเถาหัวนั้นก็ลื่นล้มด้วยความตื่นตระหนกแล้วก็ยืนตัวสั่นเลยค่ะแต่แล้วจู่ๆก็มีคนนะคะมาช่วยพยุงนางเอาไว้ก็คือเป็นเซินใจเย่ค่ะในเวอร์ชันละครนั้นเขาก็มาหล่อช่วยนางเอกอยู่นะคะทั้งคู่ก็มองสองคนก็มองหน้ากันและกันก็ตกตะลึงค่ะเพื่อนๆโอ้ยตายแล้วนะคะฉากนี้วันเอ่อคือมันยังไงดีล่ะมันในบทละครเนี่ยด้วยความที่มันดัดแปลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบทที่ถูกใส่มาก็จะเป็นอะไรที่พัฒนาความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกให้เร็วๆหน่อยในเวอร์ชันละครละกันแต่ว่าจริงๆในเวอร์ชันนิยายก็มันมีหลายตอนในช่วงแรกๆที่นางเอกต้องเอาตัวรอดเองนะคะแม้กระทั่งต้องใช้แผนที่จะต้องแบบทำร้ายตัวเองเอามีดมาเฉือนแขนหรืออะไรเงี้ยนะคะของตัวเองก็เคยทำมาแล้วเช่นเดียวกันแล้วก็วิ่งคือเฉือนเสร็จพอทำตัวเองบาดเจ็บเสร็จนะคะแล้วตัวเองก็แบบรีบวิ่งไป ให้ถึงที่จวนของของมู่อูเสียให้เร็วที่สุดคือจวนของอ๋องหนานนั่นเองค่ะ เพราะว่าองค์ชายสี่นะคะนางมั่นใจมากว่าองค์ชายสี่จะสามารถที่จะช่วยนางได้นั่นเองต้องไปขอล่มโพล่มไทรนะคะจากจากองค์ชายสี่อีกทีหนึ่งแต่ว่าในส่วนของละครไม่มีนะตรงนั้นนะคะเพื่อนๆก็ให้มีแค่พระเอกเพียงคนเดียวที่ที่แบบบังเอิญบังเอิญหรือจะไม่บังเอิญก็ตาม แต่ว่าก็ต้องมาเป็นผู้ที่ช่วยนางเอกของพวกเรา เพื่อที่จะให้แบบเออทั้งคู่นั้นมีมีความรู้สึกต่อกันและกันได้ได้เร็วมากขึ้นมั้งเนาะตามตามลักษณะของละครทั่วไปนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะคะของช่วงตอนที่ห้าแล้วก็ตอนที่แปดเพราะว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังสืบหานะคะของบางอย่างกันอยู่โดยเฉพาะรูปภาพสำคัญสำคัญคือรูปภาพนั้นมันสำคัญนะคะมันมีความลับซ่อนอยู่ซึ่งณจุดนี้คือไม่ใช่เฉพาะทางพระเอกของพวกเราอยากได้หรือว่าขุนนางทั้งหลายในแคว้นเนี้ยอยากได้แต่ว่ามันรวมไปถึงฮองเฮานะคะของเป่ยหยวนซึ่งนางเอกของพวกเราทำงานจำใจต้องทำงานให้นางด้วยละค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ